ฟังหรือยัง ทำดีแล้วไม่ได้ดี นี่จริงมันคาใจเหมือนกันนะครับไอ้คำคำนี้ บางทีทำไปทำมา ให้พระเอาน้ำมาให้สองวันแล้ว น้ำอุ่นนะท่านมาทีนี้ควันขโมงมาเลย นี่จะเหมือนได้แกะหลวงตาสั่งต้มน้ำร้อน ไปเป่าแกะโมโหจะตายแล้วบอกจะฉันน้ำร้อน หลวงตาเป่าทำไมวะอย่างนั้น ทำดีไม่ได้ดี จริงๆมันก็มีทุกคนนะอารมณ์นี้ เพราะความ หวังมากเกินไปบางที หวังแล้วลืมคิดเรื่องกรรม ลืมอย่างเงี้ย คิดว่าถ้าเราทำตรงนี้มันจะต้องได้ผลอย่างนั้นไปคิดล่วงหน้าไว้ ทำดีแล้วจะต้องมีคนชมจะต้องมีคน ชอบนะคิดอย่างนี้สมมุติ พอเวลาทำออกมาปุ๊บ พวกก็ด่าเขาให้ เครื่องทีนี้ทำใจไม่ได้ คนหนึ่งที่ไม่ได้ทำอะไรเลยกลับได้รับคำชมขึ้นมา น้อยใจซ้ำเข้าไปอีก เพราะว่าตั้งอารมณ์ไม่ผิด เหมือนกับทำงานเหมือนกันเหมือนกับใช้ชีวิตประจำวันทั่วไป เพราะตั้งใจไว้ผิดเพราะเจอกับตัวนี่แหละครับถึงได้รู้ อารมณ์ที่มันตั้งไว้ผิดนี่มันฆ่าตัวเรายิ่งกว่าอะไรดีเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาประสิทธิ์เขาทำไว้เนี่ย จิตที่ตั้งไว้ผิดแย่ยิ่งกว่าศัตรูที่ทำต่อศัตรูและยิ่งกว่าคู่เวรทำต่อคู่เวรว่าอย่างนั้น เห็นไปตรงต้นไม้โยมเห็นบ้างไหมนะ นั่นแหละ เพราะจิตที่ตั้งไว้ผิดตัวเดียว แต่จริงๆแล้วผลของมันก็คือทำอะไรย่อมได้รับผลเช่นนั้นอยู่แล้วจะช้าหรือเร็วแค่นั้นเอง ไม่ต้องไปตั้งจิตคิดล่วงหน้าว่าผลมันจะเป็นยังไงแต่ถ้าขึ้นชื่อว่าทำดีแล้วไซณเวลาใดที่ทำขณะนั้นเวลานั้นเดี๋ยวนั้น ดีมันประทับอยู่ในใจไปแล้ว ทำดีเมื่อไหร่ก็ชื่อว่าเป็นดวงมงคลเมื่อนั้น ดีมันจะประทับอยู่ในใจเมื่อนั้นพอรู้อย่างนี้มันถึงจะมีกำลังใจแล้วก็ทำแบบไม่ยั้ง ถ้าไปตั้งไว้ผิดเมื่อไหร่ก็หมดกำลังใจท้อแล้วก็ถอย เพราะฉะนั้นหลวงปู่ก็เลยสอนท้อได้แต่อย่าถอย ทำมันไปจนกว่ามันจะทะลุ แต่ทีนี้ดีมันถึงจะมั่นคง อันนี้นะครับอธิบายคร่าวๆแต่ว่าถ้าจะอธิบายโดยละเอียดหรือว่าจะให้คล้องจองกับธรรมะก็ต้องนิมนต์พระเดชพระคุณ หลวงปู่อีกรอบนะครับ ไข ไขธรรมะให้แจ้งนะครับญาติโยมก็จะได้ ประโยชน์นิมนต์ครับหลวงปู่
ผมก็พูดง่ายๆทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไป นั่นคือความคิดของคนจังไรเท่านั้นเอง พูดถึงเรื่องทำดี แล้วมันจะดี เราต้องถามตัวเองว่า เราทำดีเพื่ออะไร อย่างที่พระครูท่านบอกว่า ทำดีเพื่อหวังผล พอไม่ได้ ดังใจที่ปรารถนา ก็เกิดความ คิด ว่าเราทำดีกับเขาแล้ว ไม่เห็นเขาทำดีต่อกับเรา บ้างเลย พอเราคิดอย่างนั้น เราจึงต้อง คิดว่าทำดีได้ดี ไม่เห็นได้ดีที่ไหนเลย ไปแล้ว